เมื่อกี้เราพูดถึงวิธีการทานเนาะ ถ้าเป็นแบบต้มอย่างเงี้ยค่ะเนาะคุณหมอแนะนำให้แบบต่อกินต่อวันเงี้ยค่ะอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ เอ่อ วันหนึ่งสัก สักแก้วหนึ่งก็พอ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็พอค่ะ
สองร้อยห้าสิบซีซีใช่ไหมคะอ่าแล้วแล้วทีเนี้ยในในการการแบบสัดส่วนเนี้ยค่ะสัดส่วนระหว่างน้ำกับกระชายอย่างเงี้ยค่ะมันคือควรประมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อ๋อโอเค อาจจะ อาจจะต้ม เอ่อ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะคะ หรือว่า หรือว่า อะ ถ้า ถ้ากระชายสักครึ่งกำมือ อย่างเงี้ย อะ น้ำท่วม พอน้ำเดือดปุ๊บ เราใส่ ข กระชายเข้าไป พอมันเดือดสัก สิบห้า นาที เราก็ปิดไฟ ก็คือต้ม เขาเรียกอะไรอะ ต้ม ไม่ต้องต้มเคี่ยวอะ พอเดือดปุ๊บ อะ กินได้เลย อย่างเงี้ย ไม่ต้องต้มเคี่ยวให้มันสารสกัดมันออกมาเยอะ เพราะว่าการที่เรากินต้มแบบ ต้มแบบเดือดเนี่ย ก็คือจะช่วยแบบเหมือนบำรุงร่างกาย แล้วก็ถ้าในกรณีที่เรากินแบบต้มเคี่ยว ก็คือเหมือนเราต้องเป็นโรคที่มันเป็นแบบเป็นเรื้อรังอะค่ะ มันถึงจะ มันถึงจะ จะได้ผลในทางการต้มยาของแผนไทยเนาะ
อืม ค่ะก็คือคือสรุปก็คือเราเป็นสัดส่วนน้ำต่อกระชายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต้มน้ำเดือดก็คือตั้งน้ำให้เดือดปุ๊บเอากระชายใส่ลงไปแล้วก็ใช้เวลาต่อหลังจากนั้นสิบห้านาที
ใช่ค่ะ ต้ม ใช่ สิบห้า นาที อา ถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าถ้าแบบในรูปแบบของสารสกัดซึ่งซึ่งณตอนนี้คือในแบบในแบบรูปแบบสารสกัดทุกรูปแบบที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เนาะเราก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็นกลุ่มที่เราเราไม่ได้รู้ปริมาณของสารสำคัญที่เป็นเรื่องของต้านโควิดอ่านั่นก็คือสารแพนดูลาติน เอ กับพิโนสโตรบินแต่ทีเนี้ยเท่าที่เราฟังมาเราก็พอจะสรุปได้คร่าวๆว่าคือกระชายมันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพแหละ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างน้อยก็คือช่วยในเรื่องของอ่าเรื่องของการกระตุ้นกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยบำรุงธาตุไฟกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยเรื่องของกระจายลมในท้องเพราะวันนี้สมมติถ้าเราจะกินอะไรเข้าไปเพื่อบำรุงสุขภาพก็คือในเรื่องของระบบทางเดินอาหารหรือเรื่องลำท้องไส้อย่างเงี้ยอันนี้คือสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วคือถ้าดูจากงานวิจัยเนาะซึ่งซึ่งงานวิจัยเมื่อกี้ที่ที่คุณหมอพูดถึงอะค่ะคือมันจะเป็นการทดลองคือมีฟ้าทลายโจรกระชายแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือฟ้าทลายโจรบวกกับกระชายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คืออันนี้คือเขาใช้กระชายขาวแบบ
สัก
แบบสกัด
แล้ว
อ่าซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าร้อยมิลลิกรัมนี้คือมีพิโนสโตรบินหรือว่าแพนดูลาตินเท่าไหร่แต่คือเป็นระบุมาว่าเป็นกระชายสกัดร้อยมิลลิกรัมอ่าฉะนั้นสมมุติถ้าถ้าวันนี้เราเราบังเอิญว่าอ่ะเนาะเราเราบังเอิญว่านะคะไม่เราสิสมมุติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งนะบังเอิญว่าไปติดเชื้อนะคะโควิดเนาะแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ทานสารสกัดกระชายก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าถ้าเราทานตามงานวิจัยเนี้ยกระชายอย่างเดียววันละร้อยมิลลิกรัม
อืม
อ่ะก็จะเท่าถ้าถ้าแปลจากงานวิจัยนั่นก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยฟื้นจากการป่วยได้เร็วกว่าการทานยานะคะอ่าทานยาในตัวนี้จะเป็นเอ่อยาอะไรนะพาวิฟลาวิพิราเวีย
ใช่ ใช่ ฟาวิพิราเวีย
โอเคแต่ถ้าถ้าเป็นฟ้าทลายโจรบวกกับกระชายก็คือฟ้าทลายโจรสี่ร้อยกระชายหนึ่งร้อยโอ้ถ้างั้นเราก็เลือกทานอันใดอันหนึ่งก็พอสิคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<chuckles> เพราะผลเท่ากัน
ก็คือ ก็ ก็เลือกทานอันใดอันหนึ่งได้ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันน่ะ ฟ้าทะลายโจรน่ะ เอ่อ ถ้าตอนนี้ที่ใช้ในเรื่องของรักษาโควิดนะคะ เขาจะขึ้นอยู่กับปริมาณแอนโดกราฟไลน์ ก็คือให้ผู้ป่วยที่เป็นโควิดที่แบบไม่รุนแรงนะ ก็คือสีเขียวอะ ให้กินวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ก็คือถ้าเป็น
อืม
เอ่อ สารสกัดฟ้าทะลาย ฟ้าทะลายโจร ช่วงนี้มันจะเป็นแคปซูล หนึ่งแคปซูลมี ยี่สิบ มิลลิกรัม อ่ะ คุณก็กิน สามแคปซูล
อืม
เอ่อ สาม คุณก็กิน สาม แคปซูล กี่มื้อนะ สาม สาม เดี๋ยวนะ ยี่สิบ หกสิบหกสิบ
สาม
คูณสาม
อ่าหกสิบมิลลิกรัม
สามแคปซูล สาม ครั้ง ใช่ เพื่อให้ได้
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ตามที่เขาวิจัยมานะคะ ตอนนี้ที่เขาใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยในการรักษาเนอะ แต่ว่า เอ่อ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าที่หมอทำงานเนี่ย ของกระชายขาวเขายังไม่ได้นำมาใช้นะคะ อันนี้จากประสบการณ์นะคะ ใช้แค่ฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวเนาะ
อืม คือในมุมของการรักษาตอนนี้ก็คือที่เป็นทางเลือกก็คือมีฟ้าทะลายโจรกับตัวยาฟลาวิพิราเวียเนาะเออแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่มีข่าวก็คือมียาตัวใหม่พวกโมโนพิราเวียอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อเนาะในส่วนของยา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รักษาทีนี้คือเราเรา
อัปเดตความรู้เรื่องสุขภาพ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ